แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตโครงการคนละครึ่ง พลัส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดมีกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ โดยมีความคืบหน้ามาอัปเดตในเรื่องนี้นะคะ อัปเดตจากนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าคนละครึ่ง พลัส มีเฟสสอง เก็บตกกลุ่มตกหล่นเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หนุนคนไทยทุกกลุ่มเข้าถึงสิทธิ์นายกเป็นห่วงประชาชนไม่อยากให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชี้แจงถึงข้อสงสัยของประชาชนกรณีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนรอบแรกในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ว่ามีข้อกังวลสำหรับกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาในการลงทะเบียนนะคะ ทั้งนี้จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเฟสสองของโครงการคนละครึ่ง พลัส เพื่อรองรับผู้ที่ตกหล่นจากการลงทะเบียนรอบแรก โดยจะประกาศวันและขั้นตอนที่ชัดเจนอีกครั้งหลังจบเฟสแรก ในส่วนของการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีคำถามว่าผู้ที่ไม่มีบัตรหรือไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนจะทำอย่างไร นายสิริพงษ์ยืนยันว่ารัฐบาลกำลังทบทวนเพื่อเปิดให้มีการลงทะเบียนเพิ่มเติมรอบใหม่ เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้ารับสิทธิ์ได้โดยไม่ตกหล่นนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลได้กำชับให้ทุกหน่วยงานดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง รัฐบาลไม่อยากให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทุกคนต้องสามารถเข้าถึงสิทธิ์ตามนโยบายได้จริง เพื่อให้เงินช่วยเหลือหมุนเวียนถึงมือประชาชน ทั้งนี้นะคะ โครงการคนละครึ่ง พลัส ที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่มีสิทธิ์ต้องเป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป และไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน จะได้รับสิทธิ์ร่วมจ่ายกับรัฐบาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองร้อย บาทต่อวัน เริ่มใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน ยังคงได้รับเงินช่วยเหลือตามปกติพร้อมเพิ่มวงเงินอีกเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท ตลอดเดือนพฤศจิกายน และธันวาคมนี้รวมเป็นเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพช่วงปลายปีนะคะ ฉะนั้นใครที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจมีรอบเก็บตกกลุ่มตกหล่นคนละครึ่ง พลัส ในเฟสที่สองนะคะ